สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ตูนก็จะมาพูดถึงเรื่องเยียวยาคนบันเทิงม40 มีคุณสมบัติและเงื่อนไขต้องมีสัญชาติไทย ไม่เป็นข้าราชการหรือผู้รับบำนาญจากกรมบัญชีกลาง ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก่อนวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ภายใต้กลุ่มอาชีพ นักดนตรี นักร้อง นักแสดง หรือนักเต้น หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายเก่าที่ไม่ได้ระบุอาชีพ ต้องไปขอทำการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง ที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ภายในวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2565 หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายใหม่ ต้องสมัครและจ่ายเงินสมทบให้ทันภายในวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2565 และได้รับการรับรองจากสมาคมคนดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง ที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ภายในวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2565 เท่านั้น จึงจะได้รับสิทธิการเยียวยานี้